สวัสดีค่ะ สวัสดี FC คุณนักเรียนและคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ยายโอ๋จะ มา ส่งความคืบหน้าให้กับลูกค้าที่อยู่ต่างแดน คนไทยต่างแดนนะคะ <laughs> ก็คือลูกค้านักเรียนด้วยนะคะ อยู่ต่างประเทศนะคะ สั่ง ของ สั่งของ สั่งอะไรสั่งแม่พิมพ์ซิลิโคน สั่งดินปั้น แล้วก็สมัครเรียน นะคะ เนื่องด้วย มันอยู่ไกล คุณลูกค้าก็เลยสั่งทีเดียวเยอะมาก เยอะมากนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ทำพิมพ์ตัด พิมพ์ตัดก็เตรียมแล้วนะเขาเตรียมอลูมิเนียมไว้แล้วนะ เดี๋ยวคืนนี้จะดัดนะคะ แล้วก็ต่อด้วยประกอบไก่ นะคะ ประกอบไก่ นี่พิมพ์ตัดเตรียมไปแล้วนะคะ พิมพ์ตัดเดี๋ยวจะทำ นี่ ทำนะคะ เดี๋ยวจะทำ พิมพ์ตัดให้ นะคะ ตัดเตรียมไว้แล้วเนาะ แม่พิมพ์ซิลิโคน ตัวนี้คือ กลีบดอกบัว นะคะ แล้วก็ นี่กลีบดอกบัว ทุกไซส์นะคะ เมื่อกี้ไซส์ใหญ่ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากดูหน้าดูหน้า จัมโบ้จัมโบ้ นี่นะคะ รีวิวไว้ให้คุณลูกค้าดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่เดี๋ยวถ้าครบอีกทีนึงก็จะอัดคลิปวิดีโอให้ดูอีกรอบทวน นี่ไซส์กลาง แล้วก็ไซส์เล็ก อยู่นี่ <laughs> อยู่ข้างล่างนี้นะ แต่เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างคร่าวๆบนโต๊ะนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้ใบตอง แล้วก็คริสต์มาสคริสต์มาส คริสต์มาสคริสต์มาสคริสต์มาส นะคะ นี่ แล้วก็ใบบัวใบบัวใบบัว นี่ บัวใหญ่ บัวกลาง บัวเล็ก กีบบัวจิ๋ว นะคะ แล้วก็ คือตอนนี้คือโอไม่เห็นคอมเมนต์ไม่เห็นคอมเมนต์อะไรเลย ไม่เห็นคอมเมนต์ไม่เห็นคอมเมนต์อะไรเลยนะเอาจริงนะ ไม่เห็นคอมเมนต์ส่ง โอ๊ยไม่ลูกล่วง คือมันโดน ก็ ปิดการมองเห็นแจ้งเตือนไม่แจ้งเตือนไม่แจ้งเตือนอะไรคนก็จะไม่เห็น เนาะแต่ว่าอันที่แน่เดี๋ยวคุณลูกค้าก็คงมาดูเนาะ อ่ะ นี่เซตบัวนะคะ แล้วเรายังให้คือ แถมให้นักเรียนเราด้วยนะ เรซินด้วยแถมเรซินด้วย นะคะแล้วก็ อยู่นี่ที่บอกว่าอยู่นี่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ นี่ อยู่ข้างล่างนี้ด้วย นะคะ ฝักบัว หนึ่งไซส์สองไซส์เดี๋ยวดอกรักเดี๋ยวเรียงให้ดู ดอกรักอยู่ตรงนี้ดอกรักนี่คือแบบว่า finale เดี๋ยวจะแบบให้ดูแล้วก็จะรีวิวให้ดูอีกรอบ บัวค่ะฝักบัวนะคะนี่คือ ฝักบัว ฝักบัวแม่พิมพ์ซิลิโคนทุกชิ้นที่โอ มาโปรโมทให้ดูนี้คือไม่มีพร้อมส่งนะคะ order by order นะคะใครอยากได้ตัวไหนอะไรยังไงก็ทักแชทมาถามราคาขนาดส่วนตัวได้นะคะเพราะมันเยอะมากโยทำคนเดียวไม่สามารถสต็อกไว้ได้ด้วยเพราะว่าการสต็อกของมันเยอะๆนี่มันต้องคือเงินทุนเยอะเนาะแล้วก็เลยมาสต็อกนะคะแต่ว่าเราจะสต็อกแค่ เคมีภัณฑ์ เนื้อซิลิโคนทำอาหารเนื้อซิลิโคนงานประดิษฐ์อะไรเงี้ยนะคะ เนี่ย ตัวนี้คือฝักบัว3 นิ้ว 2 นิ้ว นิ้วครึ่ง 1 นิ้วฝักบัว4ขนาด ไปแล้วฝักบัว แล้วก็ กุหลาบนะคะกุหลาบกุหลาบ กลีบกุหลาบ หนึ่งนะคะ ดูไปด้วยกันนะคะกลีบกุหลาบหนึ่ง หนึ่งขนาดแบบไหนตัวนี้ หนึ่งขนาดแล้ว สองนะคะนี่คือของคุณลูกค้าที่อยู่ ออสเตรเลียหรืออิตาลีจำไม่ได้ออสเตรเลียออสเตรเลียจำผิดออสเตรเลียนะคะ ค่าส่งจะแพงหน่อย เพราะว่าเราส่งให้กับคุณลูกค้าถูกต้อง คือส่งทางไปรษณีย์อยากจะแนะนำเพื่อนๆที่อยากจะขายของให้ต่างประเทศนะคะก็คือเช็คก่อนว่าเขาปิดน่านฟ้าไหมไปรษณีย์ปิดน่านฟ้าไหมแล้วประเทศนั้นๆยังรับ ส่งสินค้าไหมด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้โควิดนะคะที่สำคัญ ค่าส่งค่อนข้างราคาสูง ตัวนี้ค่าส่งไปรษณีย์พัสดุนะคะพัสดุอยู่ที่8 กิโลเนี่ย 4,000 กว่า 4,000 กว่าบาท ค่าของประมาณ 7,000 แต่ว่า มันเป็นหนักค่าส่งแพง อ่ะ2ขนาดแล้วนะคะ นี่3 4 3เราให้ครบทุกไซส์เลยนะคะ4แล้วก็ขนาดจิ๋ว5ขนาดนะคะ ใครอยากได้ตัวไหนอะไรยังไงก็ทักแชท เข้ามาได้หรือแคปหน้าจอมาได้นะคะรายนี้โอจะเก็บไว้ให้ดูนะคะ แล้วก็ตามไปด้วยกลีบเลี้ยง ไม่ใช่ อันนี้กลีบบัวเมื่อกี้ กลีบเลี้ยงนี่กลีบเลี้ยงตัวนี้นะคะเอ้ยไม่นี่ไม่ใช่ หยิบผิดตัวนี้มัน จำปีจำปา นะคะกลีบเลี้ยง นี่นะคะกลีบเลี้ยงนะคะใช้ได้ทั้งกลีบเลี้ยงกุหลาบแล้วก็ทานตะวันนะคะ นี่ตัวนี้นะคะอันลายกลีบเลี้ยงกุหลาบและทานตะวันใช้ได้ทั้งสองนะคะแบบนี้นะคะ นี่ พร้อมพิมพ์ตัดเตรียมไว้แล้ว นะคะเดี๋ยวทำคืนนี้ให้ ทำไมต้องมาไลฟ์สดบอกอย่างนี้ก็เพราะว่า จะได้แสดงตัวตนให้หลายๆคนที่เป็นลูกค้าใหม่ที่กำลังตามส่องดูเรา ว่าเราส่งจริงขายจริงไหมทำจริงไหม โกงไหมนะคะ ทำให้ดูทำให้เห็น ผมไม่เห็นคอมเมนต์นะไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะ โดนปิดกั้นแหละแล้วก็ แม่พิมพ์จำปีจำปา กลีบดอก นะคะ เสร็จแล้วก็ กลีบเลี้ยงนะคะกลีบเลี้ยง เดี๋ยว ยังไม่ได้ mark ต้อง mark ก่อนถ้าไม่ mark แล้วมันจะมองไม่เห็น ว่าเราจะ เริ่มต้นประกบตรงไหนต้อง mark ปึ๊บ มีวิธีการ mark ของ นะคะ กลีบเลี้ยง ชบา มีรีวิวการใช้งานอยู่ YouTube ลงไว้ให้ดูเพราะว่า ใน Facebook หาค่อนข้างยาก <laughs> นะคะ ตามด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายรูปสวยๆให้แม่พิมพ์ซิลิโคนตัวนี้นะคะจะบอกว่า mix ยังไงแบบประกบมันมีอะไรบ้าง ดอกมะลิ นะคะ4ขนาดดีเรียงเลยนะเอาให้ดูตรงนี้ด้วยนี่มันเป็นแบบประกบนะดอกมะลิ4ขนาดตรงนี้ดอกมะลิ4ขนาด แล้วก็พุดจีบ3ช่องพุดเรียบ3ช่อง แล้วซ้ายขวานี้คือ เกสรดอกชมนาทเล็กกับใหญ่เล็กกับใหญ่ บล็อกนี้เขาจะเรียกอะไรดีอ่ะมัน mix ไง mix อะไรบ้างเดี๋ยว หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ four U four นะคะมัน mix คือสี่อย่างสี่อย่างนะคะรวมกันก็คือมีมะลิสี่ขนาด พุดจีบเนี่ยนะคะพุดจีบมีพุดจีบ สามช่องพุดเรียบสามช่องนะคะแล้วก็ตามไปด้วยนี่อย่างละช่องนี่คือ เกสรดอกชมนานะคะเดี๋ยวบล็อกนี้ต้องรีวิวให้ดูชัดๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้นะคะพรุ่งนี้จัดให้รีวิวตัวนี้ นะคะอันนี้ mark ไว้แล้ว เป็นแบบประกบแบบนี้นะคะ ต่อไปด้วยอ๋อเมื่อกี้ลืมใบของกุหลาบนี่คือใบของกุหลาบนะคะ ใบของกุหลาบเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถใช้ได้หลากหลายใบไม้ที่เราต้องการนะคะหลากหลายชนิดแค่เราเปลี่ยนแค่พิมพ์ตัดเท่านั้นเอง เนาะ ต้องมีลึกและนูนนะคะแบบประกบ ที่กองอยู่ตรงหน้านี้คือแม่พิมพ์ซิลิโคนงานประดิษฐ์นะคะ ไม่ใช่ซิลิโคนทำอาหารถ้าซิลิโคนทำอาหารจะเป็นอีกประเภทหนึ่ง แล้วเวลาท่านจะสั่งซื้อแม่พิมพ์ซิลิโคนจากร้านไหนๆต้องถามเขาด้วยว่า เขา เป็นซิลิโคน food grade ไหมหรือเป็นซิลิโคนทั่วไปถ้าเป็นซิลิโคนทั่วไปนี้ไม่แนะนำให้สั่งซื้อถ้าจะเอาไปทำเกี่ยวกับอาหารนะคะ แล้วขอความ กรุณา ความซื่อสัตย์กับผู้ค้าด้วยนะคะว่า คุณเอาซิลิโคนเนื้อ food grade เนื้อทำอาหาร มาขาย ให้กับ ลูกค้าที่เขาเอาไปใช้กับงานอาหารหรือเปล่า ไม่ใช่คุณจะโมเมว่าใช้ได้ทั้งสองยังไงสารเคมีมันก็ต้องมีตกค้าง เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าบอกจะไปทำอาหารถ้าคุณลูกค้าไม่ถาม ก็ อาจจะเป็นคนความโชค ร้ายหรือว่าลูกค้าตั้งใจจะไปใช้กับอาหารแต่ถ้า แม่ค้าพ่อค้าจะทำขาย ให้ซื่อสัตย์ด้วย เพราะเขาเอาไปกินมันจะเข้าสู่ร่างกาย มันไม่ดี นะคะอ่ะ ต่อค่ะต่อ นะคะ ส่วนใครที่จะสั่งซื้อแม่พิมพ์ซิลิโคนทำอาหารกับโอนะคะ ก็แจ้งด้วย ถ้าเอาไปทำงานประดิษฐ์ก็จะให้ซิลิโคนประเภทแบบนี้แต่ถ้าจะไปทำอาหารก็ใช้อีกประเภทหนึ่ง นะคะเป็นซิลิโคน food grade ราคาก็จะแตกต่างกันเพราะว่าซิลิโคนทำอาหารกับซิลิโคนงานประดิษฐ์เนี่ย ต่างกันคือต่างกันเท่าตัวสมมติว่าซิลิโคนงานประดิษฐ์นี้กิโลกรัมละ600ซิลิโคนทำอาหารเนี่ยกิโลกรัมละ1,200ต้องเข้าใจด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะว่าทำไมมันถึงว่าแพงกว่าและที่สำคัญนะคะซิลิโคนทำอาหารมันจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่ากับซิลิโคนงานประดิษฐ์ นะคะ ต่อค่ะต่อ ก็แม่พิมพ์ซิลิโคน ตัวนี้คือแม่พิมพ์ซิลิโคนอะไรเอ่ยรู้ไหม กล้วยไม้ฟาแรนนอฟชีส นี่ พร้อมพิมพ์ตัดนะคะ ใครที่อยากเรียนทำแม่พิมพ์ซิลิโคนนะคะก็สมัครเรียนเข้ามาได้ค่ะช่วงนี้ก็ยังอยู่ในโปรโมชั่นนะคะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะว่าเราไม่มีให้คุณทุกคลิป คือ100ชนิดก็100คลิปอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะเรามีให้เฉพาะบางคลิปอย่างเช่นยกตัวอย่างแม่พิมพ์ซิลิโคนทรงลึก เป็นดอกรักอย่างเงี้ยต้องใช้ซิลิโคนแบบไหนแล้วก็ซิลิโคนแบบประกบแบบนี้ต้องใช้ซิลิโคนแบบไหนสูตรไหนแบบประกบแบบนี้ต้องใช้ซิลิโคนสูตรไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะแบบนี้ต้องใช้แบบไหนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ที่แน่ก็มี ที่กองอยู่ตรงหน้านี้ก็มีเกือบทุกชิ้น ที่มีคลิปวิดีโอลงสอนแล้วนะคะ ตัวนี้กล้วยไม้ แล้วก็ บล็อกตวง มันเป็นอะไรที่สำคัญมาก ยังไม่มีรีวิวการใช้งานที่แบบว่าหลากหลายให้ดูแต่ที่แน่ก็คือไว้ตวงดินใส่ในบล็อกต่างๆไว้ปั้นตุ๊กตาลูกตาอะไรเงี้ยและที่สำคัญนะคะเราเทเรซินได้ทำลูกตาตุ๊กตานี่ตุ๊กตาเล็กๆทำลูกตาพญานาคอะไรเงี้ยนะคะอยู่ประมาณช่องนี้ นะคะนี่เนาะ นะคะ ไปต่อ กลีบบัวเล็กอยู่นี่ค่ะที่บอกมันอยู่นี่ ในนี้หมดแล้วแค่นี้ แล้วเราก็จะทำการใส่ถุงซิปล็อกให้นะคะแต่ จะโชว์นี่ก่อน สี ก็ให้ไปทั้งกระปุกเลย นะคะ เรา มีทั้งหมด18สี เดี๋ยวใส่สีทองให้เข้าไปอีกเป็น19สี นี่สี นะคะ สี อยู่นี่แหละอยู่ในกระปุกอยู่ในลังนี้นะคะแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ลังนี้เราจะใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็แพ็คกันกระแทกอีกทีนึง โชว์ รักทั้งหมดนะคะที่จะได้ไปนะคะ คุณลูกค้าคุณนักเรียนท่านนี้นะคะ นี่ไซส์ 1.7 1.7 เซนคือสูง 1.7 เซน แผ่นใหญ่นี้เลย คือเป็นไซส์ L ไซส์ทั่วไปที่หลายคนใช้ร้อยมาลัยหรือใช้ในงานทำอุบะตุ้งติ้ง พานขันหมากอะไรอย่างนี้นะคะเป็นไซส์ใหญ่สูง 1.7 นะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ทำมาแบบว่าโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็จะแป้นใหญ่ถ้าใครสนใจอยากได้นะคะตัวนี้250 บาทนะคะก็จะมีอันนี้ก็คือดอกรัก1ดอกขนาดเดียว 1.7 เซนนะคะแล้วก็จุกดอกรักแล้วก็กีบดอกรักกีบซีกเดียวนะคะซีกเดียวแบบดอกรักมันจะมีทั้งหมด5ซีกใช่ไหมเราก็ใส่ กีบเข้าไป1กีบนะคะเพื่อทำไมต้องใส่แค่นี้ตัวนี้จะเป็น ขนาดให้ดูนะคะว่า 1.7 เซนนะคะ เพราะว่า จับถนัดมือโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรทั้งนั้นความสูงและก็ความกว้างของแม่พิมพ์เราออกแบบมา ให้ทำได้ง่ายมากสำหรับมือใหม่หัดปั้นแนะนำให้ตัวนี้นะคะฐานจับกว้างโดยไม่ต้องมีอุปกรณ์ใดๆช่วยแล้วก็เป็นซิลิโคนที่ไม่แข็งมากไม่นิ่มมากเกินไปนะคะแล้วเราแถมพื้นที่ว่างไงคะเราก็เลยแถมกีบไปจุกเข้าไปนะคะตัวนี้ก็จะเป็นขนาดเพื่อว่าอนาคตคุณลูกค้าอาจจะไม่เอาแค่ไซส์เดียวอาจจะเอาไซส์เล็กด้วยนะคะ นี่นะคะขนาดกว้างพื้นที่กว้างตรงนี้นะคะ250 บาทแป้นใหญ่ๆเนี่ย แล้วจะมีอีกขนาดจัมโบ้คือขนาด 1.9 เซนคือสูงแล้วความอ้วนกว้างออกไปอีก นะคะ big size เลยนั่นคือจัมโบ้มากกว่าอันนี้คือไซส์ L เนาะ 1.7 แล้ว 1.9 คือใหญ่กว่าแล้วอ้วนกว่า ก็ราคาเท่ากัน250 บาทถ้าใครสนใจมือใหม่หัดปั้นนะคะตัวนี้นะคะแต่มันจะได้แค่ไซส์เดียวถ้าคุณจะแบบว่า5ไซส์5ขนาดบอกแล้วนะหลายท่านลูกค้าหลายท่านนี่ อยากจะได้หลายไซส์ แล้วก็ แต่ละไซส์หลายช่องในบล็อกเดียว จริงๆแล้วอ่ะเวลาเราทำดอกรักอะไรต่างๆเราจะใช้แค่ช่องเดียวถอดออกมาแค่ช่องเดียวครั้งต่อครั้งใช่ไหมแต่บางคน อยากได้เยอะๆเราก็ทำให้แต่ราคาก็สูงคือแผ่นละ500 บาท นะคะ แล้วก็ จะมีเหตุผลคุณลูกค้าอีกท่านหนึ่งจะบอกว่าทำไมต้องการหลายๆช่องเพราะว่าจะได้ซื้อครั้งเดียวเวลาช่องนี้มันขาดก็จะได้ ใช้ช่องนู้นช่องนี้แต่จริงๆแล้วซิลิโคนงานประดิษฐ์ขอบอกนะคะแข็งแรงมากทนทานมาก ใช้ลืมเลยค่ะใช้ลืมจริงๆมันแข็งแรงนะคะสูตรซิลิโคนตัวนี้ เนาะ ใครสนใจมือใหม่หัดปั้นแนะนำตัวนี้เลยค่ะทำง่ายเราออกแบบมาความกว้างและความหนาลงตัวพอดีนะคะโดยไม่ต้องมาใช้อุปกรณ์อะไรใดเสริมทั้งนั้น นี่เลยนะคะ แต่มันแค่ไซส์เดียวนะบางคนบอกว่าอุ้ยครูมันไม่คุ้มอ่ะ ถ้าถามว่าคุ้มไม่คุ้มจริงๆแล้วอ่ะแบบนี้มันจะทำง่ายและสะดวก แล้วก็สวยกว่า หลายๆช่อง แล้วเวลาเรา มีคนช่วยเราก็สั่งซื้อ ให้เขาช่วย ทำ นี่คือไซส์ใหญ่ แล้วก็จะมีไซส์ 1.5 นี่คือ 1.5 นะ 1.5 แล้วก็ 1.2 1.3 ก่อน 1.3 1.2 นะคะ 0.7 0.5 0.4 ยังไม่ได้ 1.9 เดี๋ยวจะทำ 1.9 เพิ่มให้นะคะคุณนักเรียนขาคุณลูกค้าขา ล็อตนี้คือกล่องหนึ่งหน้าคือคุณลูกค้าที่อยู่ออสเตรเลีย นะคะเดี๋ยวจะทำเพิ่มให้อีกไซส์หนึ่งนะคะจริงแล้วเขาต้องการแค่ไซส์จิ๋วนะคะ คือ3ไซส์นี้แต่เผื่อว่าทำงานอนาคต เขาก็เอาให้ครบเลยใช่ไหมคะก็เดี๋ยวจัดให้1 2 3 4 5 6 7 8 8ก็คือ 1.9 ความสูง 1.9 ใครอยากได้ไซส์ไหนบอกได้นะคะก็ไล่ขนาดให้ไปเลยนะคะก็มีตั้งแต่ ความสูง 1.9 เซนคือเกือบ 2 เซนนะคะสูงถึงจุกน่ะแล้วก็ไล่ลงมาจนถึง 0.4 คือเล็กมากจิ๋วมากเท่ากับหัวเข็มหมุดอ่ะ นะคะ เนาะใครอยากได้นะคะส่วนไซส์เล็กๆนี้นะคะ100 เดียวนะคะ100 เดียวนะคะ คือไซส์จิ๋วอะขนาดละ100แต่ขนาด ใหญ่กลางๆนี้คือ150นะคะ ไซส์200ไม่มีแล้วก็คือจะมี250คือใหญ่เลยแล้วก็150 100เดียวอะไรเงี้ยนะคะทักมาได้ สอบถามมาได้ มีอะไรอีกไม่มีแล้วเนาะ ก็ฝากน้องใหม่แม่พิมพ์ซิลิโคน ดอกกล้วยไม้ แล้วก็ใบ นะคะตัวนี้มาใหม่ น้องใหม่ ฝากด้วยนะคะมาใหม่ใหญ่มาก ขอบคุณนะคะ ที่อุดหนุนสินค้าทางร้านเราใครอยากเรียนก็ทักมาได้นะคะจัดโปรโมชั่นอยู่สู้โควิดนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ